ปู่ย่าคำชะโนดปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมากับแนวทางลาวพัฒนาหลักฮานอยประจำมื้อนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่ย่าให้เด่น เก้าหนึ่งหก เป็นเพียงแค่แนวทางด้วยครับเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ